สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจเกี่ยวกับระบบ Helheim หรือว่าที่คนไทยชอบเรียกกันว่าลงดันสมุดลงดันสมุดจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
สำหรับ Helheim หรือดันสมุดนะครับ มันอยู่ในอีเวนต์เนาะไม่ได้อยู่ใน Daily Quest เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกวันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยการลงดันนี้นะครับมันจะมีข้อกำหนดว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราสามารถลงได้ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ และมากสุดเนี่ยไม่เกินสัปดาห์ละ แปด ครั้ง นั่นเท่ากับว่าเราจะลงถ้าเกิดว่าเราจะลงแบบวันละ สอง ครั้งเนี่ยเราก็ลงได้แค่ สี่ วันเท่านั้นนะครับผม วิธีการลงก็ง่ายมากครับผม ถ้าเรากด go ที่หน้าอีเวนต์เนี่ยมันก็จะวิ่งไปที่ตำแหน่งเปิดดันสมุดให้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะค้นหาปาร์ตี้แทนก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาปาร์ตี้ของดันสมุดนี้ครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่คนชอบงงกันนะครับ เพราะว่าดันสมุดเนี่ยมันจะมี สอง ส่วนด้วยกัน ก็คือสมุดที่อยู่รอบนอกกับสมุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ สมุดที่อยู่รอบนอกเนี่ยผมเรียกว่าเป็น challenge กันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็น challenge ที่ให้เราลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราลงชั้นนี้ผ่านแล้วเราก็จะได้รับของตามที่มันกำหนดนะครับ และเราก็จะไม่ได้รับของเหล่านี้อีกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับต่อเมื่อเราลงซ้ำเนี่ยก็จะเป็นแต้มการช่วยเหลืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เรายังไม่ผ่านนะครับ เราก็สามารถไปลงก็จะได้รับของด้วย อย่างอันไหนที่ผ่านแล้วเนี่ยมันจะมีสแตมป์แปะเอาไว้ให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยเนี่ยผมลงมายาผ่านแล้ว ผมก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ของเหล่านี้ไปกันหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นในส่วนของสมุดที่เราจะต้องลงกันทุกวัน คือเราต้องกดตรงกลางนะครับ ซึ่งมันจะมีให้เลือก สอง แบบก็คือแบบ normal แล้วก็แบบ hard นะครับ ทีนี้วิธีการเช็คว่าเราเนี่ย จะต้องทำการลงชั้นไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนตัว challenge ที่เราสามารถเลือกด่านที่จะลงได้นะครับ ซึ่งมันจะมีการกำหนดนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำการลงด่านนี้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกไว้ให้ชัดเจนเลย ซึ่ง dungeon เนี่ยมันจะทำการเปลี่ยนรู้สึกว่าจะเป็นทุกวันพุธกับทุกวันศุกร์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ ก็มันจะทำการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่สามารถเลือกได้ ถ้าวันนี้เราอยากจะลงดันสมุดแล้วมันล็อกไว้ว่าเราจะต้องลงด่านนี้ เราก็ต้องลงด่านนี้เท่านั้นนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะว่าเราจะเล่นแบบ normal หรือแบบ hard ครับ ซึ่งแบบ normal เนี่ยก็ไม่ยากมาก แต่แบบ hard เนี่ยก็สมชื่อครับผม คือมัน hard จริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะลงเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมีปาร์ตี้เตรียมพร้อมไว้ให้ดีเลย ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะขยันลงดันสมุดไปเพื่ออะไรกันนะครับ จริงๆเนี่ยดันสมุดเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือ equipment shard นั่นเองนะครับ ซึ่ง equipment shard ตรงนี้เอาไปทำอะไรนะครับ มันเอาไปใช้ในการแลก สิ่งที่เรียกว่า Blueprint นะครับผม Blueprint ในที่นี้เนี่ยเป็น Blueprint ที่เอาไว้คราฟอาวุธ แล้วก็ชุดต่างๆที่มีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นกว่าการคราฟปกติแบบทั่วไปนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอา Equipment Shard เนี่ยมาแลกกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ด้านหน้าทางขึ้นได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดู อย่างเช่นผมอยากจะได้ขวานแดงอันนี้นะครับผม ผมก็ต้องใช้ Equipment Shard สีฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ อันด้วยกันครับ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากอาวุธแล้วมันก็ยังจะมีเกราะมีเสื้ออะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกดูว่าคุณอยากจะเอา Blueprint ชิ้นไหนนะครับ ก็ไปแลกดูได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการแบ่งแยกเลเวลไปค่อนข้างเยอะ แล้วการลงดันต่างๆเนี่ยมันจะได้ Equipment Shard เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ให้ดูที่สีของตัว Equipment Shard กับตัว เอ่อ Background นะครับ ที่มันจะมีเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วงอะไรเงี้ยครับ ก็ลองตัดสินใจดูกันให้ดีนะครับ แล้วก็เลือกลงกันให้ถูกนะ ไม่งั้นคุณอาจจะเก็บสะสมมันได้แบบไม่ถูกต้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงดันที่แบบว่าไม่เยอะมากแล้วเราได้แบบแบบไม่ค่อยดีมาได้แบบระดับต่ำๆอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะเราก็สามารถเอามาคราฟให้มันสูงขึ้นได้นะครับ โดยมันจะมีข้อกำหนดอยู่เนาะว่าถ้าเกิดว่าใช้จำนวนกี่ใบแล้วเอามาแลก อย่างสมมุติว่าเราจะเอาแบบ เอ่อ สีเขียวไปแลกเป็นสีฟ้าก็ต้องใช้สีเขียวห้าใบเป็นต้นอะไรเงี้ยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ค่อยว่างลงหรือว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่หลายๆคนชอบลืมมากดกันนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆสัปดาห์เนี่ยถ้าเรามากดตรงแท่นนกฮูกตรงนี้นะครับ มันจะมี Equipment Shard สีฟ้าแจกเราเนี่ยสัปดาห์ละห้าใบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ลืมเนี่ยรีบมากดกันซะนะครับ เพราะว่า <laughs> คือผมเล่นมาสามอาทิตย์เนี่ยผมก็เพิ่งมากดอาทิตย์ที่สองกับอาทิตย์ที่สามนะครับ อาทิตย์แรกไม่ได้กดเพราะว่าไม่รู้นะครับ อันนี้บอกเอาไว้เนาะสำหรับใครที่ลืมหรือว่าไม่รู้เหมือนผมนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ลงดันสมุดทุกวันแล้วก็ครบตามกำหนดแล้วแต่ว่าขาดอีกแค่ไม่กี่ใบเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปแลก Blueprint ได้แล้วแต่ว่าไม่รู้จะไปหาที่ไหนดีนะครับเราสามารถที่จะไปแลกกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ข้างๆกับตู้นะครับที่เอาไว้สำหรับแลกหมวกนะครับซึ่งจะอยู่ด้านบนพอนเทล่าฝั่งขวานะครับเดินไปหาเลยมันจะมี เอ็น พี ซี ที่แต่งตัวคล้ายๆกับชุดบ่อยนะครับผมยืนอยู่ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยจะรับแลกของนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะรับแลก Equipment Shard ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งหน้าตาของ เอ็น พี ซี คนนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็คือคนนี้แหละที่เราพูดถึงนะฮะผมสีฟ้าใส่หมวกใส่หมวกนักมายากลที่มีกระต่ายโผล่มาแบบนี้นะฮะแล้วก็กดเข้าไปครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลื่อนลงมาดูครับเราจะเห็นได้ว่าเขาสามารถที่จะรับแลกของซึ่งสามารถแลกเป็นตัว Equipment Shade เอ่อ Equipment Shard นะครับสีเขียวแล้วก็สีฟ้าได้ด้วย ทีนี้หลายคนคงจะสงสัยว่าของที่จะใช้แลกเนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็คือนี่เลยครับมาตู้สีเขียวเลยครับ ตู้นี้เนี่ยมันจะทำการย่อยไอเทมของเรานะครับ ซึ่งเป็นไอเทมแบบพิเศษเนาะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ เครื่องประดับต่างๆที่หาได้จากการ drop บอส เอ็ม วี พี นะครับ หรือว่าเป็นเสื้อผ้าที่เรา craft ขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็จะต้องเป็นระดับ rare ขึ้นไปนะครับ หรือว่า เอ่อ เป็นเสื้อผ้าที่มีพื้นหลังเป็นสีฟ้าเป็นต้นนะครับ ถึงจะสามารถย่อยได้ และเมื่อเราย่อยเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้แลก Equipment Shard กับตัว เอ็น พี ซี ตัวนั้นได้เลย ทีนี้ต่อไปครับ การ Search Party นะครับ search ยังไงดี หลายคนงงว่าแบบว่า เฮ้ย เวลาเราจะลงแบบทุกวันนะครับ เราจะมาหาใน Sage Memory แบบนี้ไม่ได้นะครับ เสกใน Sage Memory เนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับ มันเป็นเหมือน Challenge ที่ให้เราลงแค่หนึ่งครั้ง ถ้าเราผ่านแล้วเราไม่จำเป็นต้องลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการหาปาร์ตี้ในช่องนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่แบบประจำวันนะครับ แบบประจำวันก็คือ Helheim Nightmare นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นแบบ normal และด้านล่างเนี่ยเป็นแบบ hard นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงแบบไหนนะครับ คุณก็สามารถที่จะกด Search Party ตรงนั้นได้เลย หรือว่าคุณจะสร้าง Party เองก็ได้ครับ เราก็เลือก Party แล้วก็เหมือนเดิมครับ เลือก Helheim Nightmare แล้วก็เลือกระดับนะครับ จะเอา normal หรือ hard จากนั้นเนี่ยก็กำหนดเลเวลนะครับของสมาชิกที่อยากจะให้เข้ามานะครับ อันนี้กรณีที่จะ search แบบ auto นะ ผมก็อาจจะตั้งไว้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมัน max level แค่ เจ็ดสิบห้า อยู่ไง <laughs> อ่ะแล้วก็กด search ไปครับ หลังจากนั้นก็กด auto match นะครับ แล้วก็รอให้มีคนเข้ามา หรือว่าเราจะไปกดพิมพ์หาใน chat world ก็ได้นะครับว่าต้องการแท้งต้องการพีทมาช่วยลงแบบสมุดระดับยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับโหมด Helheim หรือว่าดันสมุดที่คนไทยชอบเรียกๆกันนะฮะ หวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจระบบนี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ลงผิดลงถูกอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ